ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมปี้หนานเฟรม Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวแม่แจ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแม่แจ่มกันครับ นี่ครับ วันนี้มากับพี่เจมส์นะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีนะครับพี่เจมส์ครับ ครับ จุดหมายเราคือแม่แจ่มใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้นี่บรรยากาศกำลังดีนะครับ วันนี้แดดออกนะครับ ดูครับ ฟ้าเปิดนะครับ นี่เลยไปมันๆ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ
ดูครับ ยอดดอยอินทนนท์
ครับ ตอนนี้ยอดดอย วันนี้อากาศดีครับ แสงแดดออกครับ ยอดดอยเริ่มเปิดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีหมอกอยู่นะครับ
วางพญาเสือโคร่งนะ นะฮะ นะ ป่าบ่ได้เขียวอุดมสมบูรณ์ น้ำมัน
อ๋อครับ ตอนนี้เราถึงบ้านขุนวางนะครับ นี่ครับ เป็นตีนดอยอินทนนท์นะครับ
น้องชาวม้ง
โอ้ เป็นหมู่บ้านชาวม้งนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มออกไปทำงานกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วครับ โอ้โห ดูอินทนนท์นะครับ น่าขึ้นไปมากครับ บนยอดยังมีหมอกนะครับ เหมือนกับภูเขาไฟฟูจิเลยนะครับ
ด่านตรวจ
ครับ ด่านตรวจกรมอุทยานครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาจอดพักรถที่ตลาดม้งนะครับ อยู่ที่ขุนกลางนะครับ เดี๋ยวไปแวะซื้อของฝากไปฝากญาติๆ ที่แม่แจ่ม ครับเนี่ย
ตัว 100 บาท
ครับ พับนี้ขายยังไงครับ นี่ถุง 100
ไอ้มัดเจื้อกขาวๆ นั่นกิ๋นได้แล้วนะคะ แดงๆ ยังนะคะ
ถุง 100 เหรอครับ
ค่ะ ถุงละ 100 ดูเจื้อกมันไอ้ เจื้อกแดงๆ กิ๋นได้เตื้อ
ครับ
เจื้อกขาวๆ นี่กิ๋นได้ละ
เจื้อกขาว นี่ครับ เป็นพับครับ เดี๋ยวจะไปฝากญาติที่แม่แจ่มครับ ตัวน้อย เอานี่ บาทครับ 100
นะ น่าตัวเต็งน่ะ กินหมดละ
อ้าว มีใบอ่ะ ใบ 500 ขอกี่บาทครับ
ผมอ่ะ
ไม่มีเงินทอน โอ้ เป็นพ่อค้าไม่มีเงินทอน
ให้หมดเลย อะโวคาโดพันธุ์แห้งเท่าใดปี้
พันธุ์แห้งโล 150 ปลูกเองนะ
ปลูกเองเหรอ ถ้าปี้ขายส่งเหรอ
ส่งโลละ 100
อันนี้กี่บาทครับ
10 บาท
10 บาท เอาซื้อผักไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฝากยายที่แม่แจ่มครับ โอเคครับ เราก็ได้ของฝากแล้วครับ เป็นพับกับยอดไซโยเต้ครับ เดี๋ยวไปแม่แจ่มกันต่อเลยครับ ครับ เมื่อกี้เราก็แวะซื้อของฝากกันแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มออกเดินทางครับ จุดหมายเราคือแม่แจ่มนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะไปแวะที่ไหนบ้างครับ โอ้โห สุดยอดเลย พบกันที่ทางแคบนะครับ ตอนนี้เราเดินทางจะถึงป่าปงเปียงแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าปงเปียงนาขั้นบันไดแล้วนะครับ โอ้โห รถเยอะมากครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ยิ่งเป็นช่วงวันหยุดอีกครับ
ดูวิวทิวทัศน์
นี่ครับ ป่าปงเปียงนะครับ อยู่ที่แม่แจ่มนะครับ คนถ่ายรูปนะครับ สวยมากครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ป่าปงเปียงนาขั้นบันไดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศและวิวทิวทัศน์นะครับ เป็นทุ่งข้าวบนภูเขานะครับ เป็นแบบนา
นี่นะครับ
เป็นนาขั้นบันไดนะครับ
นี่คือป่าบงเปียงนะครับ
ตรงนู้นเขียวๆ นู่นจะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ
ทุ่งนาภูเขาและบ้านพักแบบกระท่อมนะครับ
ครับ นักท่องเที่ยวมาเพียบเลยครับ
บอกสู้ๆ หน่อยนะครับ ทำให้มันมีจริงนะครับ สู้ๆ ครับผม
ครับ หากใครอยากมาเที่ยว มาเที่ยวได้ครับ อยู่ที่แม่แจ่มนะครับ ป่าปงเปียงนาขั้นบันไดนะครับ ตอนนี้อากาศดีมากครับ ครับ ตอนนี้เราก็ออกจากนาขั้นบันไดมาครับ เดินทางต่อไปครับ เราจะไปแม่แจ่มนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าเจอสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็จะแวะเที่ยวครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมด้วยกันนะครับ ครับ นี่คนขับของเราก็ขับเก่งมากครับ ทางมานี่ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ ถ้าเผื่อใครมาก็เดินทางระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ารถนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปแวะเที่ยวที่อื่นต่อ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแม่แทนนะครับ มาแวะเที่ยวหาแม่คำครับ เอาของฝากมาฝากเขาครับ
จางแล้วเนาะ
นี่ครับ แม่คำครับ นี่เอาของฝากมาฝากครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ กำลังทำ
ขอมาบ้านมีหมดแล้วหนู
ตองบุหรี่นะครับ นี่ครับ เป็นแบบโบราณเลยนะครับ ตรงโน้นพี่แวนะครับ
ข้าวโพดขึ้น
อันนี้มาเที่ยวหาญาติๆ ทางแม่แจ่มครับ
ถามขาย
เหลือเก็บร้อยพุ่นนะ
ตอนนี้ครับ พ่อโทนครับ
งามตา
<laughs> ครับ ครับ บรรยากาศเหมือนเดิมครับ แล้วเดี๋ยวนี้สบายดีเนาะ
สบาย
สบาย
มีสตางค์
ยังมีสตางค์
มันบ่ได้ไปทำงานเลยอะ
ก็ขายของ ขายของนี่เหรอ
จ้างเลยอะ ขายของบ่แล้วก็แก๊ก
เออ สวนเหรอ
เอาบักเกยอยู่นี่เหรอ
เนี่ย ใช้อย่างว่าวันเนี้ย กรีดยางด้วยกัน
ถ้าเจ้ามัน
เออ กรีดได้อยู่แบบเดียวนะ
มันยังตาย
หน้านี่ก็คือ
อ๋อ
จะได้ 2 เดือนแล้วล่ะ
หมอปูนไว้จอนนอนเนาะ
มาค่ะ
รูปให้หมดนะครับ
มันตืบกะ
โอ้ย ก็หมดที่
มันเต็ม
นักกันร้อย
คนที่ว่าเลี้ยงอ่ะ มันจะ
รีตโบราณ
ก็จ้อตองผู้บ่อน
แล้วคำซื้อปอนเท่าไหร่ครับ มือสองอะ
ปอนห้า
ปอนห้ามือสอง
ปอนสาม
มือสาม ขนาดมือสองนะ
เดี๋ยวนี้แปลงกันได้ขายอ่ะ
ปอนเก้า
นี่นะ
เออ มันใหม่อ่ะ
เอาก็ไม่รู้ว่าปุ้น
เก่านี่นะ เดี๋ยวนี้แปลงไงเนี่ย แปลงคนชอบของเก่านะ โอ้โห ลู่ซื้อนะ 3-4 ปอนด์ โอ้โห
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แวร์นะครับ เจ้าถิ่นแม่แจ่มนะครับ ตอนนี้พี่แวร์จะพาเราไปเที่ยวม่อนหมื่นหมากนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยไปครับ ตอนนี้
ทางยากลำบากนิดนึงนะครับ
ครับ พายุฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ทางก็จะเป็นคอนกรีตหน่อยนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ครับ ต้องรอติดตามดูตอนต่อไปครับ
ครับ ข้างบนจะเป็นคนชนภูเขาที่อยู่ แต่ด้านล่างจะเป็นคนชนพื้นเมืองนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้เป็นชนพื้นเมืองนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยก็จะเป็นชาวเขาครับ กะเหรี่ยง ม้งครับ
ครับ ขอบคุณพี่แวร์ที่ให้ข้อมูลเรานะครับ แนะนำนะครับ รถที่มาต้องมีโฟร์วีลนะครับ ธรรมดานี่จะลำบากหน่อยนะครับ โอ้โห ครับ แล้วตอนนี้เราใกล้จะถึงม่อนจุดชมวิวนะครับ ม่อนหมากของเรานะครับ ใครที่มาเที่ยวแม่แจ่มขึ้นมาแวะเที่ยวตรงนี้ได้นะครับ ช่วงนี้กำลังสวยเลยนะครับ ครับ พี่เจมส์ตามหลังมาเลยนะครับ
หัวมึง
ครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้ ลมแรงมากนะครับ โอ้โห
เลี้ยวซ้าย
ม่อนหมื่นหมากแคมปิ้งได้เลยครับ
ซ้าย ซ้าย
ไปเลย
เออ นั่นน่ะ ข้อเดียวถึงแล้ว
จะไปบนมึงอ่ะ
เออ ออกซ้ายนะเดียวถึงแล้ว โอ้ย มีคนพักอยู่บนดอยด้วยนะครับ อ๋อ นะครับ นี่แหละบ้านกลางดอย ที่เขาเรียกกันบ้านกลางดอย อยู่เยอะนะครับ โอ้ สวยมาก สวยมากเลย โอ้ รถตามหลังมาหนึ่งคันครับ เพื่อนเราเองครับ
โอ้
หันดูข้างซ้ายนะครับ โอ้ยนี่เห็นทั้งอำเภอแม่แจ่มเลยครับ
วิวแม่แจ่มครับ
วิวสวยมากเลยฝนกำลังมา
ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนหมื่นหมากนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของแม่แจ่มนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ของอำเภอแม่แจ่มนะครับ นี่เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาพักผ่อนนะครับ ก็จะมีคนมาตั้งแคมป์ จุดกางเต็นท์กันนะครับ
มันมีสร้างกระแสเลยอะ
นี่ครับพี่เขาก็ มีหนึ่งกระท่อมครับ ตอนนี้เพิ่งทำ เสร็จใหม่นะครับ แล้วก็มาทำหมูกระทะกันกินนะครับ นี่ครับเป็นจุดเช็คอินนะครับ ม่อนหมื่นหมากนะครับ แคมปิ้งครับ อยู่ที่แม่แจ่มนะครับ เชียงใหม่นะครับ ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ เจ้าของที่นี่ครับ ที่เขามาทำ
สวัสดีครับ
แคมปิ้งหรือว่า
ม่อนหมื่นหมากนะครับแคมปิ้งที่อำเภอแม่แจ่มนะครับที่นี่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ม่อนหมื่นหมากนะครับ
ที่นี่ก็วิวสุดยอดครับสวยงามสามารถมองเห็นได้นะครับ จริงๆแล้วก็360องศาเลยถ้ามองโดยรอบนะครับเราจะเห็นดอยอินทนนท์ครับข้างบน ข้างล่างก็เป็นอำเภอแม่แจ่มนะครับที่นี่ก็เป็นอำเภอแม่แจ่ม ที่นี่ก็ เหมาะสำหรับนักเดินทาง นะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์รถเก๋งอะไรขึ้นมาได้หมดสำหรับผู้ชอบธรรมชาติแล้วก็แคมปิ้งนะครับที่นี่เมื่อกี้ก็นี่ครับเจอพี่บ๊อบพี่ว่าให้พี่บ๊อบอธิบายเลยถ้ามาจากอำเภอนี่ไกลไหมครับที่นี่ขึ้นมายากไหม
ก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีครับ
ครับ
ก็ระยะทางประมาณ 6.9 กิโลครับ
6.9 กิโลครับมาได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับแล้วก็ติดตาม ปี้หนานเฟรม Channel เราจะพาไปเรายังมีแผนที่จะมาที่นี่อยู่มาไม่ยากนะครับที่นี่ ก็ แต่หลักๆเนี่ยอยากให้พี่บ๊อบเล่าถึง ประวัติที่นี่ก่อนว่าทำไมเป็นม่อนหมื่นหมากแคมปิ้ง ได้ถึงจุดนี้
สิ่งต่างๆ เหมือนไปทับไปรับจ้าง ก็ใช้หมาก เป็นค่าจ้าง ใช้ข้าว
อ๋อเปลี่ยน แลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับเนาะคล้ายๆ
ใช่ใช่คือเหมือนไปรับจ้างก็ใช้หมากเป็นค่าจ้าง แล้วก็หรือไม่ก็เอาข้าวจะเอาหมากเอาข้าว แล้วแต่
ครับ ไม่ได้ใช้เงินตรานะครับเนาะ
ไม่มีสมัยก่อนไม่มีเงินตรากันไม่มีเงินใช้กัน
ก็ดู
ก็เหมือนเนี่ยครับดอยหมื่นหมากเนี่ย ต้นเหตุคือว่าชาวบ้านข้างล่างเขาอยากได้ที่ทำไร่ทำสวนทำนา
ครับ
สมัยก่อนลองคิดดูว่ากว่าจะไปฟันไม้กว่าจะได้กี่ไร่
ครับ
ต้องฟันไม้กี่ต้นแล้ว
นะฮะ
พร้ามีดอะไรสมัยก่อนเนาะ
ครับ
มันก็ไม่ได้คมเหมือนสมัยนี้อะไรเงี้ยฮะ
นะ
ก็เลยใช้วิธีมาแลกเปลี่ยน กับชาวเขา
อืม
ก็ใช้วิธีแบบ ก็มาเจรจาต่อรองก่อนว่า อยากได้ข้าวหรืออยากได้หมากหรืออะไรเงี้ยฮะชาวบ้านข้างบนชนเผ่าลวกเลยคือชอบเคี้ยวหมากเหมือนกันชนพื้นเมืองก็ชอบเคี้ยวหมากเหมือนกันก็เลยบอกให้เอาหมาก รวบรวมกันก็นับ มันจะมีม่อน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 เห็นที่เห็นนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดก็
ครับ
อาจจะ200 300บางที่ก็เป็นหมากสัก1,000 2,000แต่รวบรวมได้ทั้งหมดอ่ะก็คือ10,000
10,000
ครับ 10,000
ก็ที่มาของชื่อนี่เลยเนาะชื่อนี่
เมื่อก่อนก็เลยเรียกว่าดอยหมื่นหมาก
ดอยหมื่นหมาก
ดอยหมื่นหมาก ก็
ก็
สาเหตุที่มาตั้งนี่ก็คือม่อนหมื่นหมากแคมปิ้ง
ม่อนหมื่นหมากแคมปิ้งนะครับโอ้
เพราะชอบแนวไปแคมปิ้งนะครับเมื่อก่อนก็ชอบ
ครับผม
เดินป่าชอบหาสายแคมปิ้งก็เลยตั้งไปว่าสายแคมปิ้งดีกว่าเพราะข้างบนเราจะทำเป็นรีสอร์ททำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าแคมปิ้งเนี่ยมันก็
มันสุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด ครับ มันได้ครับ
มันอนุโลมกันได้อย่างเงี้ยฮะ
ครับสวยงามนะครับที่นี่ครับ
ครับแล้วตั้งมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
เพิ่งทำเมื่อประมาณเริ่มมาจับจองเริ่มมาทำก็ประมาณ16 ตุลา
อืม
ลูกค้ากลุ่มแรก6 คนวันที่9 พฤศจิกา <laughs> จำได้หมดเลย
โอ้โห
ครับ
นี่สุดยอดเลยครับสุดยอด
จำได้หมดเลยครับจำได้หมดจำได้หมด
แห่งธรรมชาตินะครับเนี่ยเพื่อนๆถ้าเห็นนะครับเนี่ยอย่างพี่เขาบอกครับจากอำเภอแม่แจ่มนะครับ เรามองเลยข้างล่าง ดูเลยนะครับ 6.9 กิโลขึ้นมานี่ประมาณ 15-20 นาที มาได้ครับแคมปิ้งผมการันตีได้ครับ ที่นี่สวยงามมากสวยงาม
ก็ บรรยากาศที่นี่ก็จะได้เป็น3 ช่วง
ครับ
ก็คือช่วงเช้าก็มีทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้น
อื
ฝั่งตรงข้างหน้าเราเลย
ม
แล้วก็จะมีทะเลหมอกล้อมรอบเรา เป็นเกาะเลยเหมือนเกาะเลยครับแล้วก็ช่วงสายๆหรือถึงตอนเย็นก็จะเป็นเงี้ยมาฟ้าจะเปิด
ครับ
ครับ
โล่งจะได้เห็นวิวทัศน์ทั่วแม่แจ่มและกลางคืนเราก็จะเห็นดาวบนพื้นดินเขาเรียกว่าดาวพื้นดิน
ครับ
แล้วถ้าฟ้ามืดก็จะเห็นดาวบนฟ้า
ดาวบนฟ้าครับ
ก็คือเหมือนดาวทั้งดินทั้งฟ้าก็จะล้อมเราเลยครับจะสวยมาก
ดาวบนดินงงใช่ไหมครับดาวบนดินก็คือแสงไฟนะครับ
<laughs> ต้องมาดูกันครับ
แสงไฟ
แสงไฟนะครับแล้วก็มีดาวบนฟ้า
ต้องมา ชม
ไม่แน่ถ้าวันนี้อยู่ถึงก็ถึงได้ทุ่ม2 ทุ่มก็จะเห็นแล้วครับ
ครับ
แม่แจ่มก็จะเปิดไฟเห็นทั้งอำเภอแล้วฮะเห็นเหนือจดใต้แล้วครับเห็นทั้งอำเภอ
ก็นี่ครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าผู้ชมที่ติดตามปี้หนานเฟรม Channel นะครับถ้ามาที่นี่ก็คุณไม่ได้แค่มาที่แคมปิ้งนี่นะครับคุณก็มาเจอยอดดอยอินทนนท์น้ำตก มีหลายน้ำตกมากครับที่ผ่านอุทยานแห่งชาติมาแล้วก็มานาขั้นบันไดป่าบงเปียงที่ทุกคนมาครับแล้วก็ ขอแนะนำที่นี่เลยครับ ม่อนหมื่นหมากแคมปิ้งครับ
ม่อนมันมาครับเดี๋ยวให้พี่เขาฝากหน่อยครับ
แล้วคุณจะไม่เสียดาย
ว่ามีอะไรบ้างหรือว่าจะมาที่พักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าใครอยากมาพักก็จะมีเป็นบ้านไม้ ทรงเป็น A-frame ครับหนึ่งหลังสามารถ
นี่นะครับดูเลย
นอนได้3 ถึง 4 คนถ้าเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกก็กำลังดีครับแล้วก็สามารถมีเต็นท์ให้เช่าแล้วก็มีที่นอนให้เช่าถุงนอนให้เช่าครับถ้ามีก็ติดต่อมาในเพจของม่อนหมากแคมปิ้งได้ครับ
อ๋อครับเป็นเพจนี่เลยนะครับ
ม่อนหมากแคมปิ้งนะครับย้ำนะครับม่อนหมากแคมปิ้งแม่แจ่มเชียงใหม่ไทยแลนด์นะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างบนนะครับ
ครับหรือดอยหมื่นหมากเพจ
ดอยหมื่นหมาก
ดอยหมื่นหมากแล้วก็กลุ่มดอยหมื่นหมากเหมือนกันเพราะว่าผมทำก่อนที่มาทำที่นี่เมื่อก่อนผมทำกลุ่มดอย
ครับผม มีกลุ่มอยู่นะครับเนาะมีกลุ่ม
ใช่กลุ่มดอยหมื่นหมากก็จะมีกลุ่มหลายร้อยเหมือนกันครับ
นี่นะครับ
โอเคครับยังไงก็
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามนะครับแล้วก็มาเที่ยวแคมป์พี่เขาได้นะครับกับนี่ครับ ม่อนหมื่นหมากครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่องของผมปี้หนานเฟรม Channel
วันนี้ก็
กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกผมเขาด้วยนะครับ
แล้วผมจะพาคุณไปที่ไหน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน คอยดูกันใหม่ครับ
โอเค ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับ
สถานที่สวยงามครับ
ครับผมครับครับครับผมครับ
ครับผม ครับ
บ้านสังร่มก็ได้บ้านห้อยเนี่ยบ้านห้อยนะเขาได้มี